สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของสองหนุ่มจากบ้าน เอ เอฟ บอย เอ เอฟ สาม และตี๋ เอ เอฟ สี่ ที่มีโอกาสได้เดินทางแสดงแบบเครื่องแต่งกายมุสลิมสไตล์อาหรับ ในงานฮุจญาติละ ทัพคาราวานสินค้าย้อนรอยอารยธรรม จัดโดยรวมใจอีเวนต์กรุ๊ป จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยคลองตัน
ก็ขออนุญาตสวัสดีนะครับทุกๆท่านนะครับผมบังอาดุลหมัดบูนะครับเป็นรวมใจ Event Organizer นะครับก็ขออนุญาต กล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่มูลนิธิศูนย์กลางแห่งประเทศไทยในงานฮุจญะติลละห์ทัพคาราวานสินค้าครับผม
เอ่อคอนเซ็ปต์ที่เราไว้คือเป็นการเอ่อช่วยเหลือเด็กกำพร้านะครับมูลนิธิอันซอรนะครับแล้วในงานเนี่ยเราจะมีการออกร้านค้ามากมายหลายทุกเอ่อหลายทุกภูมิภาคเลยแล้วก็เราจะจัดเป็นเอ่อชุดแต่งกายมุสลิมที่เป็นชาวอาระเบียนเลย นะฮะเป็นเป็นการว่าให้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 ผู้คนรู้ว่าเออชุดแต่งกายมุสลิมเนี่ยเป็นแบบไหนแบบไหนแบบไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราจะมีการเอ่อทำบุญร่วมกันนะครับบริจาคให้กับอ่ามูลนิธิเด็กกำพร้าครับ
ตอบรับดีมากครับขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนของวัตถุประสงค์นิดนึงนะครับวัตถุประสงค์หลักจริงๆเนี่ยด้วยเจตนาหรือนิยัตของของของทีมงานเนี่ยก็ก็คือเหมือนที่ทางทางเบยาพูดนะครับ เป็นการหารายได้ให้กับทางมูลนิธิเด็กกำพร้าอันซอสนั่นคือเจตนาหลักเลยที่ที่เราทำขึ้นมาเจตนาที่สองรองลงมาก็คือเรากำลังจะเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการอาหารอิสลามนะครับให้ สู่สากลนะคือความหมายที่ผ่านมาเนี่ยเราโดนบททดสอบจากพระผู้เป็นเจ้าในเรื่องของโควิดเพราะฉะนั้นเราผ่านวิกฤตนี้กันมางั้นผมพยายามที่จะรวบรวมนะครับรวบรวมร้านค้านะครับเพื่อมาออกงานหารายได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะจากรากหญ้าจนจนสู่ประเทศส่งออกนะครับนั่นนั่นนั่นคือเจตเจตนาที่ที่ที่ผมจะทำมานะแล้วก็เรียนให้ทราบว่าอนาคตเราจะมีแบบนี้ต่อต่อไปที่ต่อไปที่เราจะไปทำกันคือที่เอเชียทีคลงหนึ่งเก้าหนึ่งและในเซ็นทรัลนะครับสุดท้ายเราจะทำเป็นมหานครที่เป็นฮาลาลใหญ่ที่กกทสนามกีฬาหัวหมากครับผมวันนี้ตามตามโครงการของเราเนี่ยก็คือฮุจญะติลละห์ความหมายคือทัพสินค้าคาราวานสินค้าเพราะฉะนั้นเราจะมุ่งไปสู่ที่ต่างๆที่ต่างที่ต่างๆเพื่อเป็นการขนทัพท่านในสมัยท่านนบีเนี่ยถ้าดูจากนี้ได้เลยนะครับนั่นคือเป็นการกองทัพสินค้าด้วยด้วยอูฐซึ่งสินค้าเนี่ยก็จะอยู่บนหลังอูฐทยอยกันไปเป็นทัพคาราวานเพื่อให้รู้ว่าสินค้ามาแล้วนะครับทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันในหมู่เหล่านะครับอิสลามด้วยกันครับผม
เลย ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับสำหรับเอ่อชุดแนวอาราเบียนนะฮะ ก็ใส่สบายดีนะ
อ่าฮะ
เออเพราะว่าปกติผมก็เป็นชาวพุทธคนหนึ่งนะแต่ว่างวดนี้ได้มีโอกาสเอ่อใส่มาในแนวของอาหรับ ก็รู้สึกใส่สบายนะครับ แล้วก็ เออก็ดูดูดูดีเหมือนกันนะ เออ
เป็นเป็นอีกแบบหนึ่งนะที่ที่ไม่เคยใส่นะ
ดูแบบเป็นเจ้าชายอาหรับเจ้าชายอาหรับ
<laughs> ใช่ครับ แล้วป๋าเป็นไงฮะป๋าบอยฮะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ยานะที่เชิญมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็อย่างที่ท่านทั้งสองได้พูดไปก็คือ
ครับ
รายได้เรามีการบริจาค
ใช่ฮะใช่ฮะ
ให้ให้บ้านเด็กกำพร้าอันซอสด้วยนะครับ ก็อย่างที่ตีบอกมันแปลกๆนะแต่ว่าก็สบายนะ
ใช่เอ้ยแต่ เข้าอยู่มันสุลต่านเลย
รู้สึกไม่ไม่ไม่ชินเท่าไหร่ครับ แต่ก็
เออ
มีเมียสี่ได้นะ
โอเค
มีเมียสี่ได้
คุณ ก่อนจะมีเมียสี่คุณคลิปหรือยังครับเนี่ย
มีเมียสี่ ได้ครับทีนี้ครับอินชาอัลลอฮ์รอบหน้าเรามีความตั้งใจที่จะนำทัพสินค้าเหล่านี้เนี่ยไปสู่อีกหลายๆที่นะครับคอยติดตามนะ อีเวนต์รวมใจอีเวนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมีช่องทางที่จะนำเสนอแล้วก็แจ้งข่าวไปให้กับร้านค้าและก็ประชาชนทั่วไปทราบว่าโครงการเราเนี่ยจะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับขอขอขอบคุณครับผม